พระเจ้าอโศกมหาราช ชำระล้างอลัชชีถึงหกหมื่นรูป เพื่อธำรงพระธรรมวินัย การจับสึกพระที่ประพฤติผิดพระธรรมวินัย ผู้ตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลสจำนวนหลายรูปที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศไทยขณะนี้ ไม่ใช่เพิ่งเคยเกิดขึ้นครั้งนี้เป็นครั้งแรก ย้อนรอยประวัติศาสตร์ พระเจ้าอโศกมหาราช กษัตริย์ผู้ทรงธรรม ปฏิรูปศาสนา ชำระล้างอลัชชีถึงหกหมื่นรูป เพื่อธำรงพระธรรมวินัย พระเจ้าอโศกมหาราชเคยมีการสั่งสึกพระเป็นจำนวนมากมาแล้ว โดยมีการกล่าวถึงตัวเลขถึงหกหมื่นรูป การกระทำดังกล่าวมีจุดประสงค์เพื่อธำรงรักษาไว้ซึ่งพระธรรมวินัย และกำจัดพระภิกษุที่ประพฤติไม่เหมาะสม หรือที่เรียกว่าอลัชชี ผู้ตกอยู่ใต้อำนาจกิเลส สั่งสมของมัวเมาในลาภ สักการะ เหลวไหลในเกียรติ เห่อเหิม และเพลิดเพลินในโลกียวัตถุ จากนั้นพระองค์ได้ทรงเป็นศาสนูปถัมภกในการสังคายนา และส่งสมณทูตประกาศพระพุทธศาสนา พระเจ้าอโศกมหาราชแห่งราชวงศ์โมริยะ กษัตริย์ผู้ปกครองดินแดนอินเดีย พุทธศักราช สองร้อยเจ็ดสิบหก ถึงพุทธศักราช สามร้อยสิบสอง ทรงเป็นกษัตริย์ที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า ทรงทำนุบำรุงศาสนาด้วยการสร้างวัด วิหาร สถูป เจดีย์ และหลักศิลาจารึกมากมาย อีกทั้งยังถวายปัจจัยสี่แก่พระภิกษุสงฆ์ เพื่อให้ท่านเหล่านั้นได้บำเพ็ญสมณธรรมได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องปัจจัยยังชีพ อย่างไรก็ตาม ด้วยการทำนุบำรุงดังกล่าว กลับดึงดูดให้นักบวชนอกศาสนาจำนวนมาก ปลอมตัวเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา เพื่อแสวงหาลาภสักการะ เมื่อบวชแล้ว พวกเขาเหล่านี้ยังคงสั่งสอนลัทธิเก่าของตน โดยอ้างว่าเป็นคำสอนของพระพุทธศาสนา ทำให้พระธรรมวินัยบิดเบือน และสร้างความแตกแยกภายในสังฆมณฑล พระโมคคัลลีบุตรติสสเถระ ผู้มีความแตกฉานในพระไตรปิฎก คนละรูปกับพระมหาโมคคัลลานะเถระในสมัยพุทธกาล รู้สึกไม่สบายใจอย่างยิ่งกับการประพฤติของเหล่าพระภิกษุปลอมปนเหล่านี้ จึงได้ปลีกตัวไปจำพรรษา ณ ถ้ำอุโทตังคบรรพต เป็นเวลาเจ็ดปี และมอบภารกิจคณะสงฆ์ให้พระมหินทเถระดูแลแทน ในยุคนั้น จำนวนพระอลัชชีมีมากกว่าพระภิกษุผู้บริสุทธิ์ ทำให้การทำอุโบสถสังฆกรรมต้องหยุดชะงักไปถึงเจ็ดปี เนื่องจากพระสงฆ์ผู้มีศีลบริสุทธิ์ไม่ยอมร่วมสังฆกรรมกับพระอลัชชี การแตกแยกนี้สร้างความไม่สบายพระทัยแก่พระเจ้าอโศกมหาราชอย่างมาก พระองค์ทรงมีพระประสงค์ให้พระสงฆ์กลับมาปรองดองกัน จึงตรัสสั่งให้อำมาตย์หาวิธีจัดการ ด้วยความเข้าใจผิดในพระราชดำรัส อำมาตย์ได้กระทำการร้ายแรง โดยบังคับให้พระภิกษุผู้บริสุทธิ์เข้าร่วมอุโบสถกับพระอลัชชี เมื่อพระภิกษุบริสุทธิ์ปฏิเสธ อำมาตย์จึงสั่งประหารชีวิตพระภิกษุเหล่านั้นหลายรูป เมื่อพระเจ้าอโศกมหาราชทรงทราบข่าวก็ตกพระทัยเป็นอย่างยิ่ง จึงรีบเสด็จไปขอขมาต่อพระภิกษุที่อาราม และตรัสถามว่าความผิดนี้จะตกถึงพระองค์หรือไม่ พระสงฆ์ต่างถวายคำตอบที่แตกต่างกันไป บ้างก็ว่าผิด บ้างก็ว่าไม่ผิด ทำให้พระองค์ยิ่งกระวนกระวายพระทัย ทรงปรารถนาผู้มีความรู้ความสามารถในพระธรรมวินัยมาไขข้อสงสัย เมื่อได้รับคำแนะนำว่ามีเพียงพระโมคคัลลีบุตรติสสเถระเท่านั้นที่สามารถให้คำตอบที่กระจ่างได้ พระองค์จึงส่งสารไปอาราธนาท่านมายังเมืองปัตตลีบุตร แม้จะมีการอาราธนาหลายครั้ง แต่ไม่เป็นผล พระเจ้าอโศกก็ยังไม่ทรงย่อท้อ ทรงส่งพนักงานไปอาราธนาพระเถระทางเรือรบตามคำแนะนำของพระติสสเถระ ซึ่งเป็นพระอาจารย์ของพระโมคคัลลีบุตรติสสเถระ ในที่สุดพระเถระก็ยอมเดินทางมา เมื่อพระเถระเดินทางมาถึง พระเจ้าอโศกมหาราชเสด็จไปรับด้วยพระองค์เอง ทรงลุยน้ำไปจนถึงพระชานุหรือเข่า ยื่นพระกรให้พระเถระจับ และตรัสว่า ขอพระคุณท่านจงสงเคราะห์ข้าพเจ้าเถิด จากนั้นทรงนำท่านไปยังอุทยานและแสดงความเคารพอย่างสูง พระองค์ทรงสอบถามอีกครั้งว่า การกระทำของอำมาตย์นั้นจะถือเป็นบาปกรรมของพระองค์หรือไม่ พระเถระถวายคำตอบว่า มหาบพิตรจะเป็นบาปได้ก็ต่อเมื่อพระองค์มีเจตนาที่จะฆ่าเท่านั้น คำตอบนี้ทำให้พระองค์ทรงพอพระทัยและคลายความกังวลอย่างยิ่ง การชำระพระศาสนาและการสังคายนา แม้ความสงสัยส่วนพระองค์จะคลี่คลาย แต่ปัญหาของพระอลัชชีในพระพุทธศาสนายังคงอยู่ พวกเขาเหล่านี้ยังคงแสวงหาลาภสักการะ ละเลยการปฏิบัติธรรม ประพฤติผิดธรรมวินัย และหลอกลวงประชาชน ทำให้พระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องมัวหมอง ในปีพุทธศักราช สองร้อย แปดสิบเจ็ด พระโมคคัลลีบุตรติสสเถระได้ถวายเทศนาแด่พระเจ้าอโศกมหาราช จนพระองค์ทรงเลื่อมใสอย่างสุดซึ้ง พระองค์ประทับอยู่ที่อุทยานเป็นเวลาเจ็ดวัน เพื่อเตรียมการชำระพระศาสนาให้บริสุทธิ์จากพวกเดียรถีย์ที่ปลอมบวช ในวันที่เจ็ด พระองค์ทรงประกาศเรียกประชุมพระภิกษุทั้งหมดในชมพูทวีปให้มาที่อโศการามเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ พระเจ้าอโศกมหาราชประทับนั่งภายในม่านพร้อมกับพระโมคคัลลีบุตรติสสเถระ ทรงให้พระภิกษุแต่ละนิกายรวมกลุ่มกัน แล้วตรัสถามให้อธิบายคำสอนของพระพุทธองค์ เมื่อพระภิกษุเหล่านั้นอธิบายผิดเพี้ยนไปตามลัทธิของตน พระเจ้าอโศกมหาราชจึงตรัสให้พระอลัชชีเหล่านั้นทั้งหมดสึกจากสมณเพศ ซึ่งมีจำนวนถึง หกหมื่น รูป ภายหลังจากการกำจัดพระภิกษุอลัชชีออกไปจากพระพุทธศาสนาแล้ว พระโมคคัลลีบุตรติสสเถระจึงได้จัดให้มีการสังคายนาครั้งที่สามขึ้น ณ อโศการาม เมืองปตลีบุตร โดยได้รับการอุปถัมภ์จากพระเจ้าอโศกมหาราชอย่างเต็มที่ การกระทำครั้งนี้ถือเป็นการปฏิรูปครั้งสำคัญที่ช่วยธำรงรักษาพระธรรมวินัยให้บริสุทธิ์มั่นคงสืบไป ที่มาแห่ง เฟซบุ๊ก ลมหายใจแห่งกาลเวลา ข้าพเจ้าขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่รับฟังคลิปนี้ ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ